มากินหมูกระทะนะ ชุดละห้าร้อยนะครับ ตอนนี้ผมจองเป็น อ่า ตรงนี้มันจะเป็นฝั่งตรงข้าม ชาสา รักไทยรีสอร์ทนะครับ นี่จะเป็นโต๊ะ โต๊ะเป็นแบบนี้นะ น่ารักมาก <laughs> คือสมมติมาสี่คนใช่ไหม คนนี้ก็นั่งนั่งโต๊ะนี้ได้ แต่คนนั่งตรงนี้เป็นเหมือน เก้าอี้ซักผ้าเลยอ่ะ <laughs> น่ารักดีนะครับ เดี๋ยวอันนี้สั่งหมูกระทะไปแล้ว ชุดละห้าร้อยนะครับ ไม่ไม่ไม่รู้ว่า จะเยอะแค่ไหนกินกันสองคน ให้ดูบรรยากาศก่อน อย่างนี้เลย โอ้มีโคมไฟอย่างนี้ด้วยนะครับ
มีลิ้นชักขึ้นมา
โอเค เดี๋ยวรอหมูกระทะก่อนนะครับ มาแล้ว
โอ้ยสบายครับ
สบายคือ อันนี้หมูยังไม่มานะ
ยังค่ะ
มีลูกชิ้นก่อน <laughs> นะ อะไร ขอบคุณครับ นี่มีลูกชิ้น มีเหมือนลูกชิ้นกุ้ง มีฮอทดอก อ่า เต้าหู้ เต้าหู้ปลานะ ลูกชิ้นปลาหมึก
โอ้ยังไม่ได้เติมเงินเลย
ปูอัด อันนี้น้ำจิ้มนะ แล้วก็มี อันนี้น่าจะเป็นเหมือนผัก แต่ไม่รู้ว่าจะมีผักเพิ่มเปล่า อันนี้มีเห็ดนะครับ เห็ดวุ้นเส้น อ่า เห็ดเข็มทอง อันนี้เห็ดอะไร
ออริจิ
ออรินจิ <laughs> ลืมชื่อไปเฉยเลย มีเต้าหู้ไข่วุ้นเส้นนะ สองคนนี้คงไม่ต้องสั่ง อ่า ข้าวแล้ว <laughs> น่าจะอิ่ม เป็น อ่ะ มาแล้ว จะเป็นผักนะ โอ้ ผัก
แล้วโต๊ะจะพอวางไหม
พอมาก โอ้ มีผัก มีไข่
ผักสวย
ผักเยอะเลยอ่ะ
ดูเขาวางของ
โอเค โอเค จัดเลยครับ อันนี้หมู หมูสามชั้น
หมูที่มากับเราเมื่อวาน
น่าจะใช่นะ <laughs> อันนี้อะไรมีกุ้งสามตัว
กุ้งตู้ ครับ
เหลือกระทะอย่างเดียว
เหลือเตา
ดู <laughs> ผักโคตรเยอะ เยอะไหม
ไข่หนึ่งใบ
เยอะไหม นี่ชุดชุดหนึ่งห้าร้อยนะ เดี๋ยวรอมาครบแล้วนะ จากที่เมื่อกี้ถ่ายค้างไว้นะครับ อันนี้เป็นหมูกระทะ
อ่าถ่ายนี้ด้วย ทีเดียว
หมูกระทะชุดละห้าร้อยนะ อันนี้ห้าร้อยกินสองคน <laughs> ครับ อันนี้มาสรุปอีกทีนะ อันนี้จะเป็นเซตลูกชิ้นนะครับ มีไส้กรอกลูกชิ้นกุ้ง อ่า เหมือนลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นปลาหมึก
ตอนนี้เปล่า
นะครับ ครับ โอเคนะ มีหมู หมูสามชั้น โอ้ เยอะเลยนะ แล้วก็มีผัก มีกุ้งด้วยนะ มีกุ้ง
อืมกุ้งสามตัว
แล้วก็มีน้ำซุปอะไรเงี้ย เขาจัดมาให้เลยนะครับ ชุดนี้ห้าร้อยบาท